สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุตามระเบียบใหม่ ระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากับหลายๆ ท่าน หลายๆ คำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยให้ดูให้ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนนะคะ คุณสมบัติจะเป็นอย่างไร ต้องมีอายุเท่าไหร่ถึงจะลงได้ค่ะ ก็ตามระเบียบดังกล่าวที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันไปแล้วนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้ท้องถิ่นทุกแห่ง ท้องถิ่นทุกแห่ง ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาลหรือสำนักงานเขต เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ สำหรับท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 วันที่ผอ.น้อยลงคลิปก็คือวันที่ 15 ตุลาคม 2567 นะจ๊ะ ค่ะ ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 ค่ะ ท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ ในช่วงนี้ค่ะ ไปลงที่ไหน ไปลงที่ท้องถิ่น ท้องถิ่นก็คือ อบต. เทศบาล หรือสำนักงานเขต ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ ท่านไปลงทะเบียนช่วงนี้ท่านอายุ 59 ปีค่ะ เดือนตุลาคม 2567 ซึ่งเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนี้ สำหรับท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2508 ถึงวันที่ 1 กันยายน 2509 เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยนะจ๊ะ เพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ปีงบประมาณ 2569 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2568 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2569 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1 นะจ๊ะ หากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ค่ะ ของเดือนที่ท่านเกิดนะจ๊ะ ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้ก็คือกรณีวันที่ 1 เพราะฉะนั้นช่วงนี้ค่ะ ท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลย เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไป บัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบัน หน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร ได้ทุกธนาคาร ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูด้วยนะคะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหม บัญชีโดนปิดไปแล้วหรือยัง บางธนาคารถ้าเจ้าตัวไปเปิดบัญชีไว้นานๆ ไม่มีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชี ไม่มีการทำธุรกรรมเกี่ยวกับบัญชี ธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุ บัญชีต้องมีการเคลื่อนไหว ถึงคราวที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ กรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้ท่าน โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จนะจ๊ะค่ะ ก็ฝากไว้เลยสำหรับท่านที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ 59 ปี ในปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะค่ะ ก็คือท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 ไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้เลยค่ะ มีสัญชาติไทย มีชื่ออยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะจ๊ะค่ะ ก็มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ในปีงบประมาณค่ะ ที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุก็คือปีงบประมาณ 2569 ค่ะ ก็คงจะชัดเจนค่ะ คุณสมบัติเพิ่มเติมค่ะ ต้องไม่เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะจ๊ะ อันนี้ยังใช้ตามระเบียบเดิมปี 52 ปี 2552 ข้อ 6 วงเล็บ 4 ค่ะ ต้องไม่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการ หรือประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะ สำหรับระเบียบใหม่ค่ะ คณะกรรมการผู้สูงอายุยังไม่กำหนดแนวทางให้ใช้ค่ะ ก็ยังคงใช้คุณสมบัติเดิมอยู่นะจ๊ะค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามาค่ะ หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ